ลูกชายอลงกตตัวจริงถามแทงใจสมีจ๊อดหลังสารภาพสิ้นปุ่มหลังชีวิตสวมรอยชื่อคนตายก่อนบิ๊กเต่าเผยประโยคเด็ดแค่คำเดียวทำยอมสึกติดตามไปอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเรื่องราวของอดีตพระอลงกตนะคะที่ได้สึกแล้วนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 16 สิงหาคมที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทางด้านของทนายดังอย่างทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความและประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพร้อมกับทางด้านของคุณเกมนะคะนามสมมติค่ะหรือว่าลูกชายของนายอลงกตพลมุขอดีตข้าราชการที่ถูกอดีตหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะมีการนำชื่อและเลขประจำตัวประชาชนไปใช้นะคะหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามนานกว่า4ชั่วโมงค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านลูกชายของนายอลงกตตัวจริงนะคะมีการเปิดเผยว่าหลังทราบข่าวเนี่ยว่าทิดอลงกตเนี่ยหรือว่าสมีอลงกตเนี่ยนำชื่อและเลขบัตรประชาชนของบิดาเนี่ยไปใช้เพื่อแจ้งในใบสุดก่อนที่จะนำไปเปิดบัญชีธนาคารและก็ทำธุรกรรมอื่นๆจึงกังวลว่าการใช้เอกสารครั้งนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายกับครอบครัวโดยส่วนตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่รู้จักกับอดีตพระอลงกตเป็นการส่วนตัวเพียงแต่เคยเห็นปรากฏตามหน้าสื่อทีวีโดยเริ่มต้นรู้จักตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 กระทั่งช่วงประมาณปีพ.ศ. 2560 ถึงปี 2562 เนี่ยมีบิลค่าโทรศัพท์เครือข่ายหนึ่งส่งมาที่บ้านพักข้าราชการของบิดาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจดหมายดังกล่าวนั้นเนี่ยจ่าหน้าซองว่าพระภิกษุอลงกตพลมุขแต่ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยแล้วก็ที่อยู่เนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องของบิดาตนเองจึงได้นำไปสอบถามบิดาซึ่งบิดาเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจบอกเพียงว่าน่าจะเป็นชื่อเหมือนกันซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคนไทยอยู่แล้วที่จะมีชื่อซ้ำบิดาตนเนี่ยจึงไม่ได้ใส่ใจและก็ให้นำไปชำระค่าโทรศัพท์มือถือตามปกติและส่วนนายเฉลิมพลพลมุขนั้นเนี่ยตัวเองเพิ่งจะมาทราบตอนเรียนมหาวิทยาลัยว่าเป็นเครือญาติกันพร้อมกับย้ำว่าบิดาตนเองเนี่ยไม่เคยทำธุรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์และก็ยืนยันว่าครอบครัวและตนเองไม่ได้รู้จักกับอดีตหลวงพ่ออลงกตเป็นการส่วนตัวขณะที่ทางด้านทนายดังอย่างทนายรณรงค์แก้วเพชรเองนะคะก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ว่าวันนี้เนี่ยมาแจ้งความในความผิดเรื่องใช้เอกสารปลอม และให้ข้อมูลเท็จกับเจ้าพนักงาน ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยต้องให้พนักงานสอบสวนขยายผลต่อว่าที่ผ่านมาอดีตหลวงพ่ออลงกตนั้นเนี่ยนำใบสุดแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของนายอลงกตพลมุขเนี่ยไปใช้ทำธุรกรรมอะไรบ้างตั้งแต่บวชแล้วค่อยดำเนินคดีตามอายุความซึ่งทนายรณรงค์เองยังมีการกล่าวว่าเวลาที่ตนเนี่ยพาใครมาแจ้งความนั้นผมจะต้องเอาให้ตาย เรื่องนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายและส่งผลกระทบคนหมู่มาก เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยจะปล่อยนิ่งเฉยไม่ได้ก่อนที่ช่วงหนึ่งนั้นนะคะลูกชายของคุณอลงกตตัวจริงค่ะจะมีการถามจี้ใจไปที่สมีจ๊อดนะคะหลังสารภาพสิ้นค่ะว่าสวมรอยเพื่อนรักเนี่ยเอาชื่อคนตายมาใช้โดยทางด้านของลูกชายของนายอลงกตตัวจริงนะคะมีการกล่าวว่าตนเนี่ยได้แจ้งความตำรวจกองปราบเรียบร้อยแล้วและก็จะรีบมาให้ปากคำกล่าวโทษเนี่ยเป็นเรื่องต่อๆไปเพราะว่ามีหลายเรื่องมากแล้วก็ตั้งใจว่าจะให้ปากคำตำรวจเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เจออดีตพระอลงกตเนี่ยจะขอถามสัก 2-3 เรื่องแต่เมื่อไม่ได้เจอเนี่ยก็ขอฝากสื่อเนี่ยช่วยถามแทนว่าท่านรู้จักกับพ่อตนหรือไม่ทำไมถึงเอาข้อมูลของพ่อผมเนี่ยไปใช้ได้และอีกข้อก็คือเพื่อนรักกันเขาทำกันแบบนี้ได้หรือและขณะที่เรื่องนี้นะคะในโซเชียลของด้านทนายรณรงค์เองค่ะเขานั้นก็มีการออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยทนายรณรงค์เองมีการโพสต์ระบุข้อความว่าเพื่อนรักเขาทำแบบนี้หรอลูกชายอลงกตถามสั้นๆซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวนั้นเนี่ยที่ทางด้านของลูกชายของคุณอลงกตตัวจริงนั้นเนี่ยและทนายรณรงค์เนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
แล้วที่มาแจ้งความวันนี้ค่ะ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยกังวลเรื่องอะไรบ้างคะว่าถูก เลขบัตรคุณพ่อถูกเอาไปใช้ชื่อ เป็นชื่อบัญชีมูลนิธิไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งก็ใช่ครับเพราะว่า ก็คือถูกนำเลขเนี้ยไปโยงเกี่ยวกับเลขบัญชีอะครับก็อาจจะ โดนสอบทุจริตก็ได้แล้วก็ถ้ามันก็อาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงกับตระกูลได้อะครับ
ที่ผ่านมาตอนขออนุญาตถามย้อนกลับไปตอนที่คุณพ่อท่านมีชีวิตคุณพ่อท่านเปิดพร้อมเพย์ไหมฮะ
ไม่เปิดครับพ่อไม่ทำอิเล็กทรอนิกส์เลยครับแอปพลิเคชันไม่โหลดอะไรเลยแม้กระทั่งจะสั่งออนไลน์ก็ ยังใช้ user ผมในการสั่งซื้อแล้วก็จะเอาเงินสดเนี่ยมาให้ผมรอจ่ายจากขนส่งมาให้อะครับ
นั่นหมายความว่าพ่อไม่ใช้เขาเรียก cash ทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไม่มีพร้อมเพย์เลย
ใช่ครับเขาก็จะใช้แค่บัตร ATM กับ
มี mobile app ไหมแบบธนาคารในมือถือ
ไม่มีครับ เพราะว่าพ่อเป็นคนขี้กลัวเรื่องนี้มากครับเขา ใช่
ก็เลยไม่ผูกเลย
ก็เลยไม่ผูกเลยครับ
เบื้องต้นวันนี้มันจะแจ้งความเข้าข่ายเรื่องอะไรบ้าง
คืออย่างแรกเลยเราต้องแจ้งความดำเนินคดีเรื่องของการใช้เอกสารปลอม แล้วก็เรื่องของการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือหน่วยงานอื่น ๆ หรือธนาคารอื่น ๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาชื่อพ่อของน้องเนี่ยไปใช้ตรงไหนบ้าง วันนี้ทางทายาทตามกฎหมายที่เป็นผู้เสียหายทางนิตินัยจึงได้มีความประสงค์ดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องของการเอาชื่อไปสวมสิทธิ์คนอื่น ให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายทุกประการครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่อดีตพระอลงกตแล้วก็หมอบีนะคะโดนรวบในวันเดียวกันนะคะหลังจากนั้นต้องบอกว่าทางด้านของอาจารย์ตรินเองนะคะก็มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความค่ะโดยมีการระบุว่าตอนนี้รู้หรือยังครับใครจะหนีขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานอย่างมืออาชีพไม่หวั่นไหวตามกระแสข่าวทำงานเงียบๆตุ้มเดียวจบท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะและอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเมื่อในวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาเปิดคำพูดสำคัญของบิ๊กเต่านะคะหลังเกลี้ยกล่อมจนอดีตพระอลงกตเนี่ยยอมสึกค่ะซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเมื่อวานนี้ช่วงเช้าเนี่ยอดีตพระอลงกตค่ะก็ยังไม่ยอมสึกนะคะและเมื่อมีการถามจากผู้สื่อข่าวนะคะว่ามีการเจรจาอย่างไรถึงยอมเนี่ยทางด้านของพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปราบปรามนะคะมีการเล่าว่าก็ให้บิ๊กเต่าเนี่ยมาซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วค่ะหรือว่าบิ๊กเต่าเองนะคะก็มีการได้พูดถึงคุณงามความดีของท่านค่ะและก็มีการเจรจานะคะไม่เกิน 20 นาทีและประโยคนะคะที่ทำให้ทางด้านของอดีตพระอลงกตเนี่ยยอมสึกค่ะก็คือสิ่งที่ท่านสร้างมาเนี่ยเป็นเรื่องของการทำคุณงามความดีช่วยเหลือประชาชนสิ่งที่จะทำให้เป็นบุญกุศลแก่ท่านก็คือการดูแลรักษาพระพุทธศาสนาให้เดินต่อไปโดยการกระทำอะไรก็ได้ไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียท่านจึงบอกว่าท่านจะลาสิกขาซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
มาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำคุณงามความดีช่วยเหลือประชาชน สิ่งที่จะ ทำให้ เป็นบุญกุศลแก่ท่านก็คือการดูแลรักษาพุทธศาสนาให้เดินต่อไป โดย การกระทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะลาสิกขา
จากความดีแล้วมาเป็นความไม่ดีท่านให้เหตุผลว่าทำไมท่านถึงทำไม่ดี
เดี๋ยวท่านได้เทศและท่านได้สอนเราได้อัดคลิปเดี๋ยวเราจะเปิดเผยให้ท่านฟัง
เปิดให้ท่านฟังหรือเปิด
ให้พี่น้องประชาชน นะครับ
ทีนี้ในวงเงินของ 1,000 ล้านบาทที่ท่านบอกค่ะมันเกี่ยวข้องในทั้งมากกว่า 17 จุดไหมคะหรือว่ามันไป
เอาอย่างนี้เราพบว่ามีเงินไหลหมุนเวียน โดยเส้นเงินของปปงเนี่ยซึ่งปปทเป็นคนตรวจกับปปงเนี่ย เราพบจำนวนเป็น หลัก พันล้านขึ้นไป พันล้านขึ้นไปนะครับแต่จะมากมายกี่เท่า เดี๋ยว ขอรายละเอียดจากปปงกับปปทแล้วก็ ชุดสอบสวนทำงานก่อน ตอนนี้เราให้รายละเอียดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเกิดขึ้นมาร่วม30 ปีเราตรวจย้อนหลังไปวันนี้ถ้าเราให้ไปมันผิดพลาดเดี๋ยวมันจะเสียหายกับหน่วยงานขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะเปิด การแถลงข่าวคล้ายๆทิดแย้มนะครับว่าเราได้ทำ ไปถึงไหนยังไง ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงจะตอบสังคมได้โดย 100% นะครับ
ในสัปดาห์นี้ไหมคะ
ผมว่ายังเร็วไปเพราะว่ารายละเอียดแค่เราค้นเอาเอกสารของวัดวันนี้มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากมายนะครับเส้นเงินมันก็ไปถึงเกี่ยวข้องกับอีกหลายสิบคนเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะครับแต่เราจะ พยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับท่านผู้บัญชาการท่านเน้นย้ำมาแล้วว่า ประเด็นตรงนี้มันเป็นข้อสงสัยของประชาชน ท่านบอกให้รีบทำให้ดำเนินการ การตรวจสอบอย่างรวดเร็วแล้วก็ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับเพราะฉะนั้น เรา จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานเรื่องนี้นะครับโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ หน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยกันดำเนินการ คับประคองเรื่องนี้เพื่อตอบสื่อสังคม ให้ได้นะครับ
ในกลุ่มใน แล้วผลการสอบผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนล่ะคะหมอบีอะค่ะให้การ
หมอบียังให้การอยู่แต่ดูยังให้การไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
แล้วตรวจบ้านค้นเจออะไรไหมคะเห็นว่ามีเงินสดจำนวนหนึ่งอยู่
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมัน เจ้าหน้าที่ยังรายงานมาไม่ครบนะครับขอ ตอบเท่าที่รู้ก่อนนะครับ
ในกลุ่มประมาณ10คนมีสถานะความสัมพันธ์ยังไงกับหลวงพ่ออะค่ะ
ก็เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเรื่องการถือครองทรัพย์ นะเรื่องของการไปบริหารมูลนิธิ เรื่องของการไป จัดการเรื่องที่ดินอะไรต่างๆ
ไหมคะหรือเป็นคนนอกที่เพิ่มเติมมาต้องเหนือจากหมอบี
ก็ตอนนี้ ภาพที่เราเห็นเนี่ยยังเป็นกลุ่มของวัดอยู่นะครับ เอาเป็นเรื่องของปปท.บ้างดีกว่า มา
ครับ <coughs> ท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เชิญท่านเลขา
ตั้งแต่ เรื่องนี้มีข้อมูลข่าวสารขึ้นมานะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะครับได้สั่งการให้ สำนักงานปปท.และสำนักงานปปง.นะครับลงมาร่วมกันบูรณาการกับทางบกป.กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับลงมาตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน ซึ่งตั้งแต่วันที่เราได้เริ่มปฏิบัติการจนมาถึงวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ เส้นทางทางการเงินในเบื้องต้นที่พอจะกล่าวได้นะครับก็มีเข้าไปเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับบุคคลหลายบุคคลอยู่ยอดจำนวนเงินก็ ผมต้องใช้คำว่า มหาศาลนะครับคือไม่ใช่หลัก10ล้านหรือหลักร้อยล้านแต่เป็นหลักมหาศาล ในชั้นนี้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของผมและทางปปง.เนี่ยได้ร่วมกันปฏิบัติ ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ให้เป็นที่ยุติก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝาก แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อสักครู่ท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้บังคับการ ท่าน รักษาการรองเลขาได้เข้าไปร่วม พูดคุยกับ พระอลงกตในขณะนั้นนะครับท่านก็ได้ให้ข้อคิดซึ่งผมอยากจะฝากเอาไว้ ท่านเป็นข้อคิดที่ดีนะครับว่าจริงๆแล้วสงฆ์เองเนี่ยไม่ควรจะถือเรื่องของเงินสด หรือไปคิดเรื่องของ ลาภผลประโยชน์อะไรต่างๆที่ไม่ควรจะได้ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่
อย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเท่านี้ค่ะหลังจ่อจะโยงใยลากไส้เรื่องใหม่นะคะเพราะว่าทางด้านของผู้ประกาศข่าวดังอย่างคุณพุทธอภิวรรณค่ะก็มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความล่าสุดนะคะมีการระบุทิ้งบอมเอาไว้ว่าสพัฒนักร้องเก่าอินฟูบางคนรับเงินอดีตพระอลงกต20 ล้านรู้ไหมคือเงินบริจาคโปรดรับสายสื่อด้วยโทรหาไม่รับเลยพร้อมให้ความเป็นธรรมและขณะที่เช้าวันนี้นะคะทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเองค่ะก็มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความผ่านโซเชียลล่าสุดวันนี้ว่าแววว่าหลังจากสึกพี่จ๊อดบอกว่าจะปลดปล่อยแล้วต่อไปจะเป็นฤาษีเดินธุดงค์ในพงไพรปัญหาคือจะออกจากกองปราบยังไงก่อนท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะซึ่งงานนี้นะคะหลายคนค่ะต้องบอกว่าก็กำลังติดตามนะคะแล้วก็กำลังคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างสนั่นทั้งนี้นะคะหากเรื่องนี้ค่ะมีความอัปเดตอย่างไรมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ThaiNews ไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThaiNews ค่ะ